ขอโอกาส วันนี้จะพูดถึงคุณของสังขารแล้วก็โทษของสังขาร ถ้าตราบใดเรายังเพลิดเพลินอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอย่างนี้ เราก็ไม่มีทางที่จะออกจากสังสารวัฏนี้ไปได้ เราก็ไม่สามารถจะออกจากวัฏฏะสงสารไปได้ เราก็จะถูกบ่วงมารเข้ามาหลอกล่อเราด้วย ตัณหาราคะโทสะโมหะอยู่อย่างนี้แหละ ผู้ที่จะออกจากสังสารวัฏไปได้ มันจะต้องเห็นโทษของสังขารมีเท่าไหร่ คุณของสังขารมันมีเท่าไหร่ แล้วความไม่เที่ยงของสังขารมันมีเท่าไหร่ มันจะต้องเห็นความเบื่อหน่าย มันจะต้องเห็น คุณของสังขาร โทษของสังขารว่า มันไม่สามารถทรงตัวอยู่ได้ แล้วมันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน มันถึงจะออกจากวัฏฏะสงสารนี้ได้ ถ้าหากเรายังไม่รู้คุณของสังขารเท่าไหร่ โทษของสังขารเท่าไหร่ แล้วข้อวัดปฏิบัติเราก็ไม่มีอย่างเงี้ย ไม่มีทางเลยที่เราจะออกจากวัฏฏะสงสารได้ หากมันไม่แจ่มแจ้งในธาตุสี่แล้ว มันไม่แจ่มแจ้งในอวิชชาแล้ว ยังไงมันก็มีเชื้อที่จะเกิดต่อจนได้ สังสารวัฏนี่มันยาวนานเหลือเกิน ที่เราได้ท่องเที่ยวมา พระพุทธเจ้าก็ผ่านไป ไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่อยู่ที่พระนิพพาน แต่ว่าเราก็ยังสามารถลอดล่องลอยมาได้ เพราะว่าวันที่พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ เราก็อาจจะไปเป็นสัตว์นรกอยู่ หรือเราอาจจะเป็นสัตว์เดรัจฉานอยู่ เป็นมนุษย์เราก็ไม่มีความศรัทธา เพราะอินทรีย์เรามันยังอ่อน เราก็ได้ท่องเที่ยวมาหมุนเวียนมาอยู่อย่างนี้ หาเบื้องต้นบั้นปลายไม่ได้ กว่าพระพุทธเจ้าหนึ่งพระองค์จะได้สร้างสะสมบารมีสามสิบทัศกว่าจะเต็มแต่ละหนึ่งพระองค์หนึ่งพระองค์ มันก็ยาวนานเหลือเกิน แล้วกว่าเราจะได้เกิดเป็นมนุษย์ มันก็ยาวนานเหลือเกิน ยากเหลือเกิน พระพุทธองค์ได้ตรัสว่าเปรียบเสมือนเราเป็นเต่าตาบอดอยู่ในมหาสมุทร ร้อยปีเขาถึงจะเอาบ่วงลงไปสักหนึ่งครั้ง แล้วเราจะเป็นเต่าตาบอดตัวนั้นเข้าในบ่วง มันก็ยิ่งยากแสนยาก กว่าเราจะได้มาเกิด กว่าเราจะได้มาเจอคำสอนพระพุทธศาสนา มันก็ยากแสนยาก หมู่สัตว์อยู่ในสามสิบเอ็ดภพภูมินี้ มันนับไม่ได้ว่าเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ เอาแค่หมู่สัตว์อยู่ในโลกมนุษย์เลยนี้ เฉพาะสัตว์เป็นปวกเป็นแมลงเผ่าพันธุ์ใดเผ่าพันธุ์หนึ่งอย่างเงี้ย มันก็มากมายเหลือเกิน มากกว่ามนุษย์ทั้งโลก มนุษย์ทั้งโลกก็มีประมาณ เจ็ดพัน เจ็ดพัน คน คนที่จะได้เข้ามาได้ยินได้ฟังได้ปฏิบัติก็แค่ส่วนน้อยนิด มันไม่ได้มากมายอะไร เพราะว่า เราก็จะถูกบ่วงเขาดึงไว้อยู่ข้างนอก ถ้าตราบใดเรายังไม่เห็นทุกข์ เรายังเพลิดเพลินกับชีวิตอยู่ข้างนอกอย่างนั้นนะ ไม่มีทางเลยที่เราจะสามารถข้ามฝั่งและจะออกจากวัฏฏะสงสารได้ เราก็จะถูกกามคุณทั้งห้าดึงเราไว้รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทางกายสัมผัสทางใจ คุณของรูปครั้งที่พระพุทธองค์ได้เป็นพระโพธิสัตว์ พระพุทธองค์ได้ท่องเที่ยวได้หาตามหามา ว่าคุณของรูปนี้มันมีคุณประมาณเท่าไหร่ที่สามารถทำให้หมู่สัตว์ทั้งหลายติดอกติดใจกลับมาเกิดอยู่อย่างนี้ คุณของรูปก็มันก็ได้มาสัมผัสทางกาย สัมผัสทางใจ อารมณ์ที่พอใจ อารมณ์ที่ชอบใจ มันก็ทำให้หมู่สัตว์ติดอกติดใจ แต่โทษของมันก็คือพระองค์ก็ได้เห็นว่า มันเป็นของแค่แบบน้อยนิดแค่ช่วงสั้นๆลัดนิ้วมือเดียว แล้วมันก็ดับมันเปลี่ยนแปลง มันไม่เที่ยง มันไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน มันไม่สามารถทนอยู่ได้ มันบังคับบัญชาไม่ได้ มันเปลี่ยนแปลง คุณของมันคือมันไม่เที่ยง มันเปลี่ยนแปลง มันไม่สามารถบังคับบัญชาได้ มันผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไป มันเสวยอารมณ์แค่นิดเดียวที่เหลือมันก็มีแต่ทุกข์ แต่ว่าหมู่สัตว์ทั้งหลายก็ไปหลงอารมณ์ตรงนั้นไม่เข้าใจ พระพุทธองค์ได้ท่องเที่ยวตามหาสิ่งเหล่านี้มาว่าคุณของรูปมีเท่าไหร่ คุณของเวทนามีเท่าไหร่ คุณของสัญญามีเท่าไหร่ คุณของสังขารมีเท่าไหร่ คุณของวิญญาณมีเท่าไหร่ แต่ละอย่างแต่ละอย่างมันแค่มาเสวยอารมณ์แป๊บเดียว อารมณ์เข้าไปข้องเกี่ยวไปยึดมั่นถือมั่น มันติดอกติดใจในภพในชาติ มันก็เกิดในรูป ในเวทนา ในสัญญา ในสังขาร ในวิญญาณ โทษของมันแต่ละอย่างคือมันไม่สามารถทรงตัวอยู่ได้ มันเปลี่ยนแปลง มันไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน มันเป็นทุกข์ มันอาจเป็นอนัตตา เราต้องเข้าไปรู้เห็นมันตามความเป็นจริง หากเราไม่เข้าไปรู้เห็นมันตามความเป็นจริง มันไม่มีทางที่หมู่สัตว์ทั้งหลายจะถอดถอนอุปทานนี้ไปได้ เพราะมันไม่รู้แจ่มแจ้งในอุปทานขันธ์ห้า พระพุทธองค์ได้ตรัสว่ามันเปรียบเสมือนมายากลอย่างเงี้ย มันมาทำเป็นผู้วิเศษมาหลอกล่อเรา แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นแค่มายาที่มันมาหลอกล่อเราชั่วคราวด้วยความที่ไม่รู้ มันก็ไปหลงยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเป็นตน มันก็เลยต้องเวียนว่าย เราเข้าไปรู้เห็นมันตามความเป็นจริงว่ามันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน หากเราไม่มาปฏิบัติอยู่ในทางมรรคมีองค์แปดศีลสมาธิปัญญานี้แล้ว ไม่มีทางเลยที่เราจะออกจากวัฏฏะสงสารได้ เพราะว่าข้อวัดมันปฏิบัติไม่ถูกผลมันก็ไม่ถูก แต่วันนี้พระพุทธองค์ได้พระนิพพานไปแล้ว พระพุทธองค์ก็ได้ประทานคำสอนไว้ให้ในมรรคมีองค์แปด ศีลสมาธิปัญญา ให้เรามาปฏิบัติเดินตามอย่างซื่อๆอย่างเงี้ย อะไรก็แล้วแต่เราทำเหตุถูกผลมันย่อมถูก แม้เราจะปรารถนาหรือไม่ปรารถนา ดังที่พระองค์ได้ตรัสไว้ว่าเปรียบเสมือนแม่ไก่อย่างเงี้ย มันจะปรารถนาหรือไม่ปรารถนา เมื่อมันไข่แล้วมันได้เวลามันก็มาโกก ถึงเวลามันก็ออกไปทำมาหากินแล้วมันก็มาโกก มันทำเหตุถูกเมื่อการเวลามันเหมาะสมอย่างไรลูกมันก็กระเทาะเปลือกไข่ออกมาจนได้ ให้เรามาเดินอยู่ในทางมรรคมีองค์แปดศีลสมาธิปัญญาอย่างซื่อๆอย่างเงี้ย การที่เรามามีศีลเพื่อที่ว่าเราจะได้มีข้อวัดปฏิบัติความยับยั้งชั่งใจ มันมีสัมมาทิฏฐินำหน้า มีความเห็นชอบ มีความระลึกชอบ มีการงานชอบ มีอาชีพชอบ มันอยู่พอประมาณ กินพอประมาณ ทำตามสติกำลังของเรา อยู่ในข้อวัดปฏิบัติ ไม่เบียดเบียนตน ไม่เบียดเบียนผู้อื่น มันทำจากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี จากปีเป็นหลายๆปีอย่างเงี้ย แต่ต่อไปอ่ะ มันก็จะกลายเป็นศีลสมบูรณ์ ศีลสมบูรณ์ แล้วสติเราก็เจริญอยู่ในระหว่างวัน การปฏิบัติพระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่า คือเราจะเดินอยู่ จะยืนอยู่ จะนั่งอยู่ จะนอนอยู่ จะขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวทุกอิริยาบถ ให้เราเจริญสติไปอยู่ในทุกๆขณะ มันจะนึกคิดจะอยู่จะกินจะอะไร ให้เราตามดูตามรู้เห็นมันตามความเป็นจริง ทำความรู้สึกตัวอยู่ทุกๆขณะ ทุกๆขณะ เมื่อมานั่งดูรู้ลมหายใจ เราก็รู้ลมหายใจเข้า เมื่อลมหายใจออก เราก็รู้ลมหายใจออก ทำสลับหมุนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ย ทั้งวันทุกอิริยาบถ เราจะมีศีลสมบูรณ์ สติตั้งมั่น แล้วเราก็จะเป็นผู้ทรงฌานอยู่ในระหว่างวัน เมื่อเราทำเหตุถูกผลมันย่อมถูก มันมีศีลมีสติมีสมาธิแล้วอย่างเงี้ย พระพุทธองค์ให้เรามาพิจารณาขันธ์ห้าดังที่เราได้เกริ่นมาตั้งแต่แรกอย่างเงี้ย ว่ารูปมันก็ไม่เที่ยงเวทนามันก็ไม่เที่ยงสัญญามันก็ไม่เที่ยงสังขารมันก็ไม่เที่ยง วิญญาณมันก็ไม่เที่ยง รูปในร่างกายเรามันก็ได้แก่ธาตุทั้งสี่ที่มันมาประชุมรวมกัน มันไม่สามารถบังคับบัญชาได้มันเป็นเพียงแต่ธาตุดินน้ำไฟลม ที่มันมาประชุมรวมกันเป็นร่างกายนี้เท่านั้น มันหล่อหลอมรวมกันร่างกายมันก็สามารถตั้งทรงอยู่ได้ เมื่อวันหนึ่งธาตุใดธาตุหนึ่งมัน มันย่อยมันแตกสลายหรือมันไม่สมดุลอย่างเงี้ยมันก็จะดับไปทั้งสี่ธาตุ มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเลยมันเป็นเพียงแต่ธาตุธรรมชาติให้เรามารู้เห็นตามความเป็นจริงอย่างเงี้ย ดินก็ไม่เที่ยงน้ำก็ไม่เที่ยงไฟก็ไม่เที่ยงลมก็ไม่เที่ยง อุปทานมันไม่รู้เห็นตามความเป็นจริงอย่างเงี้ยข้อวัดมันไม่ถูกมันก็มาหลงยึดมั่นถือมั่นว่ารูปก็เป็นเขาเวทนาก็เป็นเขาสัญญาก็เป็นเขา สังขารก็เป็นเขาวิญญาณก็เป็นเขา มันไม่รู้เห็นตามความเป็นจริงมันมาหลงสังขารเมื่อเราทำเหตุถูกเราพิจารณาธาตุสี่เราพิจารณาอุปทานขันธ์ห้าอย่างเงี้ย มันจะเห็นว่าจะเป็นหยาบก็ดีปานกลางก็ดีละเอียดก็ดีปราณีตก็ดี มันล้วนแต่อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้นทั้งนั้นมันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่สัตว์บุคคลเราเขา ให้เรามารู้เห็นมันตามความเป็นจริงด้วยกำลังศีลสติสมาธิปัญญาอย่างเงี้ย มันจะถูกถอดถอนอุปทานมันจะมีวิชา เมื่อมันวางแบบปุถุชนอย่างเงี้ยมันก็จะสบายเบาแบบปุถุชนวางแบบพระโสดาบันมันก็จะสบายแบบพระโสดาบัน วางแบบพระสกทาคามีมันก็จะสบายแบบพระสกทาคามี วางแบบพระอนาคามีมันก็จะสบายแบบพระอนาคามี วางแบบพระอรหันต์มันก็จะสบายแบบพระอรหันต์ ให้เรามาปฏิบัติเราจะรู้เห็นด้วยตามความเป็นจริง มันจะมีญาณอย่างรู้เกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้ว มันจะสบายมันจะเบามันจะมีความสุขมันจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่มันจะแจ่มแจ้งในอุปทานขันธ์ห้า มันจะแจ่มแจ้งในอวิชชา ภพชาติเรามันก็จะสิ้นสุดลงชาตินี้ก็จะเป็นเพียงแต่ชาติสุดท้าย ที่เราจะมีสังขารที่ให้มันทุกข์อยู่นี้ เพื่อที่ว่าเราจะอยู่ประชุมร่างกายไว้ตามอายุไขเพื่อสิ่งไหนมันทำได้เราก็ทำตามสติกำลัง จนกว่าร่างกายสังขารนี่มันจะแตกสลายลงไป ให้เราน้อมมาปฏิบัติเราจะรู้เห็นด้วยตัวของเราเองไม่ต้องให้ใครมาพยากรณ์ ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็จะเห็นตถาคตไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลเวลา วันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ